ค่ะ
กำลังทำอะไร
วันนี้น้องหญิงพาทุกคนเข้าสู่เมนูแกงหน่อไม้
พอไหมคะ
เอาละ นี่กำลังแกงหน่อไม้นะเจ้าค่ะ เครื่อง ต้องไปเก็บผักกระแยงมา ตัดแต่
โอ้น้ำยานาง
ยอดมันมานะ อืมไม่ได้ไปตัดแต่ที่มันเกินเกินมานะ ให้มันแตกที่มันแบบออกมาข้างนอกไม่ค่อยสวยอ่ะ วันนี้จะเมนูแกงหน่อไม้นะเจ้าค่ะ ก็เตรียมเครื่อง เตรียมเครื่องเรียบร้อยนี่ หน่อไม้ของเอ็ม เดี๋ยวชิมก่อน อืม
มาดูซิ
หน่อไม้เก็บจากสวนสดๆเมื่อวานนี้
โอ้ เพิ่งมาเมื่อวานนี้
ใช่ อืม เนี่ยชิมไม่ไม่ ไม่นี่เลย เรียกว่า ไม่ขม มื้อนี้สิพาทุกคนออนทัวร์ ของน้องหญิง ตอนนี้กำลัง ตั้งเครื่อง แกงหน่อไม้เด้ วันนี้เราทำ หมดเลยค่ะพอหน้าบ้าน ผักอีแยงเด้ผักอีแยง มีน้ำปลา อันนี้ก็จะใส่ เครื่องลงไปเลย อันนี้เตรียมเตรียมเครื่องเรียบร้อยเด้อ อันนี้ก็จะเป็นฟักทอง ที่เราใส่ไปฟักทองก็จะมีรสชาติหวานนิดนึงเวลาต้มแล้วมันก็จะนัวที่แซ่บ ส่วนเห็ดเราก็ จะเตรียมไว้แต่ยังไม่ใส่อันนี้จะเป็น ช่วงสุดท้ายของรายการ มีช่วงแรกกับช่วงสุดท้ายเด้ นี่ผักกระแยง หอมแห้งเด้ ผักกระแยงถามคุณพ่อสิว่าใส่ทั้งแบบนี้ไหมหรือว่าหั่น
หั่นหั่น
ให้หั่นสาม อันนี้เราทำตามพลังงานนะเจ้าค่ะ พลังงานพลังงาน ตอนนี้เราก็ ผ่าอยู่ เดี๋ยวใส่อันนี้ลงไปเลย นี่จะใส่ลงไปแล้วนะ ใครที่หัดทำเพราะน้องหญิงก็หัดทำเหมือนกัน หน่อไม้ปลูกเองกับมือ ปลูกเองกับมือเด้ โห กิ่ง
หน่อไม้ปลูกเองหรือเปล่า
กิ่ง มันหน่อไม้ปลูกเอง
ปลูกไว้ปีเดียว
ท่านพี่ปลูก ปลูกไว้ ปีเดียวได้กินเลย
แล้วสามนาทีแล้ว
อืม นัวเลย หน่อไม้ ช่วงนี้รอก่อน รอมันฟดก่อน ให้มันเดือด โอ้ยเขียดนาท้อง